ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล ได้พากันชำระ กายวาจาใจด้วยศีลอันบริสุทธิ์ได้เป็นผู้ที่ <coughs> สร้างบุญสร้างกุศลสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและบรรดาผู้ที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วได้พึ่งพาอาศัยไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางรวมกระทั่งถึงชดใช้หนี้สินเวรกรรมให้ต่อบรรดาดวงวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณ <coughs> พิธีกรรมต่างๆที่ได้เคยประมาทพลาดพลั้งได้เคยไปเกี่ยวข้องรวมกระทั่งถึง <coughs> ได้เคยสัญญาเพื่อจะเป็นการ ทำให้ยุติขาดลงไม่ได้มีเวรมีกรรมต่อกันรวมกระทั่งถึงบรรดาเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ได้เคยช่วยเหลือกันมาให้มามีส่วนแห่งบุญในกุศลในครั้งนี้ก็ถือเป็นการชำระกายวาจาใจเป็นผู้ปรารถนาจะให้ตัวเองนั้นเกิดความบริสุทธิ์ผุดผ่องมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น <coughs> หากมีสิ่งใดค้างคาอยู่ในจิตใจย่อมเป็นอุปสรรคในการบำเพ็ญเพียรเหมือนใครก็ตามยังมีเรื่องราวที่ค้างคาอยู่ในใจที่รอ <coughs> วันพิพากษาหรือรอการชำระล้างหรือยังเป็นเรื่องขาดใจที่สร้างความเดือดร้อนโกรธแค้นและสร้างในสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากต่อคนอื่นผลแห่งกรรมนั้นก็จะต้องหวนกลับมาดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ได้มีอุปนิสัยได้มีความเกี่ยวข้องได้มีการ <coughs> ทำให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมองในจิตใจเป็นพันธะภาระก็จึงจำเป็นจะต้องชำระให้หมดสิ้นไปมิฉะนั้นก็จะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาตนเองไปสู่การชำระ <coughs> กิเลสทั้งหลายให้หมดและเพื่อจะเข้าถึงธรรมอันสูงสุดธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเป็นธรรมที่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงจะต้องเป็นผู้ชำระกายวาจาใจในตลอดระยะเวลาแห่งการบำเพ็ญเพียรเป็นไปเพื่อการ <coughs> ทำให้ตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ผู้ใดก็ตามยังมีเรื่องราวต่างๆที่ค้างคาอยู่ในใจก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้ตัวเองบริสุทธิ์เพราะจะมีเรื่องอุปสรรคและจะมีเรื่องแห่งการขีดขวางรวมกระทั่งถึงมีเรื่องผลแห่งกรรมที่จะตามมาดังนั้นมนุษย์จึงมีหน้าที่ที่จะยุติไม่ให้กรรมใหม่เกิดขึ้น <coughs> อย่างเด็ดขาดจะต้องเป็นผู้ชำระล้างกรรมเก่าให้หมดไปเรานั้นไม่สามารถจะรู้เรื่องในอดีตได้แต่ก็เป็นเรื่องที่พอจะอนุมานความเข้าใจได้เพราะชีวิตนั้นมีแต่ปัญหาชีวิตมีแต่อุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากจนเรื่องของความเจ็บป่วยหรือเรื่องของการติดขัดเรื่องหน้าที่การงานรวมกระทั่งถึงเรื่องของความ <coughs> ไม่เข้าใจในพระธรรมสติปัญญาไม่ได้แหลมคมเหมือนกับบรรดาผู้คนทั้งหลายต่างๆที่เขาได้สร้างบุญบารมีมาในทุกภพทุกชาติก็จึงมีความผาสุกไปอยู่ที่ใดหนใดก็มีร่างกายที่แข็งแรงมีความอุดมสมบูรณ์มีเงินมีทองมีอำนาจมีสติมีปัญญามีบุญบารมีนั่นก็แปลว่าได้ทำกุศลมาในอดีตชาติและทำในแม้กระทั่งในอดีตชาตินี้ก็ยังเป็นผู้ที่จะพยายามที่จะไม่ให้เกิดกรรม <coughs> ที่เป็นอกุศลทำให้เกิดที่เป็นกรรมดีดังนั้นมนุษย์ก็จึงมีหน้าที่ที่จะต้องจัดการเรื่องราวต่างๆที่เราสามารถทราบได้และเราไม่สามารถทราบได้ก็คือเรื่องอดีตชาติบัดนี้เราทั้งหลายก็ได้อยู่ในสถานะที่เรียกว่าได้ผ่านพ้นอุปสรรคมามากมายจึงเป็นผู้มีบุญมีกุศลการที่เป็นผู้มีบุญมีกุศลเพราะว่าเรานั้นได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นวิชาอันสูงสุดเป็นของมีค่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะมีค่ามีราคาเท่ากับแนวทางแห่งการพ้นทุกข์ไม่ใช่ว่าผู้คนทั้งหลายทั้งปวงจะเข้าใจและจะมีโอกาสได้กระทำมีคุณค่า <coughs> มากมายอย่างที่ได้เคย พบเคยอ่านเคยเจอมาว่าแม้แต่ธรรมะที่เป็นไปเพื่อการบรรยายให้เข้าใจในเรื่องของโลกุตระในเรื่องของการ <coughs> หมดจากอาสวะกิเลสแม้จะเป็นประโยคเพียงเล็กน้อย 4-5 ประโยคก็มีคุณค่ามากมายกว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นภูเขาไม่ว่าจะเพชรนิลจินดามากมายเพียงใดเมื่อมาเปรียบเทียบกับพระธรรมที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์แล้วพระธรรมที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์นั้นมีค่ามีราคามีความหมายยิ่งกว่าสิ่งใดในสิ่ง <coughs> ในจักรวาลพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญาก็รู้ว่าสิ่งใดมีคุณค่าและก็มีความหมายบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้มีโอกาสได้มีความรู้มีความเข้าใจในที่สุดเราก็ได้เป็นผู้ได้มีโอกาสปฏิบัติเราได้ลงมือกระทำการได้ลงมือกระทำนั้นถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้าเรานั้น <coughs> อยู่ลำพังตาม วิถีชีวิตของเราจะไม่มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติจะไม่มีโอกาสได้บำเพ็ญเพียรจะไม่มีโอกาสได้อยู่ในความสงบเราจะต้องมีภาระหน้าที่เราจะต้องแบ่งเวลาทั้งหลายทั้งปวงให้กับสิ่งต่างๆมากมายและสิ่งต่างๆที่เราแบ่งไปนั้นก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ในยามที่เราตายจากโลกนี้ไปก็จึงเป็นการเสียเวลามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกใบนี้แท้ที่จริงแล้วหากไม่มีโอกาสประพฤติปฏิบัติอย่างยาวนานก็ถือเป็นคนไร้ค่าเป็นคนที่หมดโอกาสเป็นคน <coughs> ทำลายประโยชน์ของตนเองนี่ก็เป็นสิ่งที่เรานั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรได้มีโอกาสได้มาบำเพ็ญเพียรได้มีโอกาสได้ทำความสงบและเป็นการ เป็นการกระทำเป็นการประพฤติที่เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้พัฒนาสติและปัญญาจิตใจที่เข้มแข็งเราทั้งหลายเมื่ออยู่ในศีลในสมาธิในปัญญาเป็นผู้มีสติก็ถือว่าเป็นการเดินมรรคมรรคมีองค์8ก็รวมอยู่ในศีลสมาธิปัญญาถ้าจะย่อให้สั้นกว่านั้นก็เป็นเพียงแค่สติสติในกายสติในเวทนาสติในจิตและสติในธรรมรวมแล้วก็เป็นไปเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงและในที่สุดเราก็จะต้องเป็นผู้ทำให้จิตใจเกิดความเข้มแข็งไม่อ่อนแอและก็ไม่เป็นผู้อ่อนไหวในที่สุดเราจะไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสบัดนี้การประพฤติปฏิบัติของญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ผ่านเวลามาหลายวันแต่ที่จริงแล้วทุกคนนั้น <coughs> ก็มีอุปนิสัยแห่งความสงบอุปนิสัยแห่งความชอบความจริงและชอบบุญชอบกุศลรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่ <coughs> ยอมรับความเป็นจริงอยู่ใต้ <coughs> อำนาจแห่งความถูกต้องและยุติธรรมนั่นก็คือจิตใต้สำนึกของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงแต่เนื่องจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เข้าครอบงำจึงทำให้หมดโอกาสที่จะรู้ที่จะจำความเข้าใจบัดนี้การปฏิบัตินั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น <coughs> หากจะต้องพ้นทุกข์ก็จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติมนุษย์จะต้องเป็นผู้ที่รู้จะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจจะต้องเป็นผู้ที่ <coughs> มองเห็นปัญหาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราจะทำอะไรไปแล้วก็จะมีเรื่องของอุปสรรคตามเป้าหมายที่เราปรารถนาที่จะทำ <coughs> ไม่ว่าจะทำมาหากินก็มีอุปสรรคทำไมเราถึงว่าจบความ <coughs> เดือดร้อนไปหมายถึงมีแต่เรื่องที่มี ความวุ่นวายและมีความเสียหายที่เกิดขึ้นนั่นก็แปลว่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นมนุษย์และทั่วไปนั้นแทง <coughs> อุปสรรคที่จะเข้าถึงธรรมนั้นมีมากมายแม้แต่เพียงคิดว่าจะทำคุณงามความดีเขาก็ยังคิดไม่ได้หากเขาคิดได้เขาก็ยังไม่กล้าและยังไม่มีโอกาสที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์นั่นก็แปลว่าอุปสรรคเขาไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้แม้กระทั่งบางคนนั้นอยากจะเป็นคนดีแต่ศีลที่ <coughs> ควรจะรักษาก็รักษาไม่ได้บางคนนั้นก็อาจจะเป็นผู้ สามารถรักษาศีลได้แต่ก็ไม่สามารถรักษาได้ยาวนานและไม่สามารถรักษาได้ในทุกข้อนั่นก็แปลว่าจะทำความดีนั่นก็มีอุปสรรคศัตรูก็ขีดขวางบางคนนั้นอยากจะทำความดีก็ยากและรวมกระทั่งถึงบางคนก็อยากจะทำความสงบเมื่อมีศีลอันบริสุทธิ์แล้วก็อยากทำให้ใจสงบก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าอุปสรรคก็มีมากมายนี่ก็แปลว่าระหว่างทางของทุกคนนั้นหากไม่ตั้งใจ มีความเพียรไม่ตั้งใจที่จะต่อสู้จริงๆแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้พ่ายแพ้และจะต้องเป็นผู้ล้มเลิกท้อถอยไปทั้งที่ก็ไม่มีอะไรในการบำเพ็ญเพียรนั้นก็ขอให้จิตใจตั้งมั่นและเป็นผู้มุ่งมั่นเป็นผู้ เห็นความจริงและเป็นผู้ตั้งเป้าหมายแห่งการกำจัดอาสวะกิเลสบางคนนั้นทำจิตใจสงบก็ยากก็เป็นเพราะว่าไม่สามารถจะผ่านอุปสรรคที่เรียกว่านิวรณ์ทั้ง5ได้นิวรณ์ทั้ง5นั้นก็เป็นเรื่องที่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีเรื่องของความสุขในเรื่องของกามคุณทั้งหลายตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมกระทั่งถึงเป็นผู้มีความพยาบาทมีความ <coughs> ลังเลสงสัยมีความง่วงเหงาหานอนและมีความคิดฟุ้งซ่านหลายคนนั้นยังไม่สามารถ จะผ่านนิวรณ์ทั้ง5ไปได้ก็จึงเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องกำจัดลงหลายคนนั้นก็อาจจะเป็นผู้เคยชนะเป็นผู้ทำให้จิตใจเข้มแข็งเป็นผู้มีความเพียรเป็นผู้มีความตั้งมั่นเป็นผู้มีความขยันเป็นผู้อยู่กับการทำเจริญสติและสมาธิได้อย่างยาวนานนี่ก็ถือว่าผ่านประตูและก็ผ่านอุปสรรคไปได้แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเราอยู่ในความสงบแล้วเราจะไม่มีกิเลสเราจะไม่มีอุปสรรคอีกอุปสรรคสำหรับผู้ที่ ตั้งใจบำเพ็ญเพียรมีความขยันก็จะมีอุปสรรคในเรื่องของการที่มา ทำให้จิตใจเกิดความเข้าใจผิดที่เราเรียกว่าวิปัสสนูกิเลสเป็นอุปกิเลสที่ฝังลึกในจิตใจมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นกว่าจะผ่านพ้นในความยุ่งยากในการทำจิตให้เป็นสงบแล้วหากตั้งมั่นแล้วมีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ยังอาจจะถูกหลอกจากอาการแห่งการตั้งใจบำเพ็ญเพียรพระพุทธเจ้าก็จึงได้อธิบายสาธยายว่าเมื่อเราประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็จะต้องเจอปัญหาที่ทำให้เรานั้นเป็นผู้เข้าใจผิดเมื่อเข้าใจผิดเราก็จะกลายเป็นผู้ย่อหย่อนกลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะ เจริญปัญญาต่อเนื่องได้เพราะผู้ปฏิบัตินั้นโดยรวมแล้วก็จะมี ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในใจหลายคนนั้นก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรานั่งสงบแล้วถึงแม้ทำไมถึงมีแสงสีเสียงทั้งหลายทั้งปวงมีอาการเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคย <coughs> จากที่ไม่เคยได้ปรากฏไม่เคยได้เกี่ยวข้องเมื่อเราทำความสงบแล้วบัดนี้ได้มีแสงสว่างจ้าได้มีอาการเคลื่อนไหวมีการโยกตัวมีการลอยตัวรวมกระทั่งถึงมีปิติมีความร้อนความหนาวความเย็นอยู่ใน <coughs> อาการแห่งการปฏิบัติก็อาจจะเป็นผู้ทึกทักว่าบัดนี้เราได้เข้าถึงธรรมแล้วบัดนี้เราได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดแล้วเราได้ปฏิบัติได้ผลแล้วนี่ก็เป็นเรื่องของการหลอกลวงของกิเลสที่จะมีสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็ควรที่จะต้องตั้งจิตตั้งใจพยายามพิจารณาว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นแท้ที่จริงแล้วก็เป็นขบวนการของกิเลสที่เรียกว่าอุปกิเลส อนุสัยกิเลสรวมกระทั่งถึงเป็นเรื่องของวิปัสสนูกิเลสซึ่งเป็นที่ขัดขวางและเป็น สิ่งที่ทำให้นักบวชและผู้บำเพ็ญเพียรนั้นกลายเป็นผู้เปลี่ยนทิศทางและกลายเป็นผู้ชอบใจหลงไหลในสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนเห็นแสงเห็นสีเห็นเสียงได้ขึ้นสวรรค์วิมานต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องสำคัญแต่ที่จริงแล้วก็เลยกลายเป็นผู้ทอดทิ้งสัจธรรมอันสูงสุดที่เราจะต้องค้นหาบัดนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้วิปัสสนูกิเลสนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็เฉพาะผู้ที่ปฏิบัติและผู้ที่ปฏิบัติ <coughs> ที่อ่อน ที่จิตใจไม่ตั้งมั่นจิตใจไม่ได้เป็นผู้มีความเข้มแข็งและไม่ได้เป็นผู้มี ความรู้ความเข้าใจในขบวนการสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติได้ถูกต้องถูกทางและเป็นผู้ที่ขาดสติเป็นผู้ที่ <coughs> พร้อมที่จะปล่อยสติในกายในเวทนาในจิตในธรรมเพื่อเข้าไปรับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในการบำเพ็ญเพียรหลายคนนั้นก็อาจจะสงสัยทำไมมีแสงมีสีต่างๆมีรูปภาพมีใครทั้งหลายทั้งปวงได้ผุดโผล่เข้ามาก็ให้เราทำใจว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรานั้นจะต้องเปลี่ยนแนวทางแห่งการเจริญสติหลายคนนั้นก็อาจจะมีอาการแห่งการอิ่มใจรู้สึกภาคภูมิใจมีความพอใจมีความ หนักแน่นในจิตใจเรื่องนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างที่เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่เคยพบมาก่อนในขณะที่เราเป็นมนุษย์หรือเป็นผู้ที่ปฏิบัติอย่างน้อย ไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติอย่างมากมายก็จะกลายเป็นผู้ไม่เคยได้สัมผัสเมื่อปฏิบัติอย่างมากมายแล้วก็จะ เกิดความรู้สึกในจิตใจที่มีความเข้มแข็งมีความอิ่มใจมีความภูมิใจมีความพอใจสุขใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นนี่ก็จะอาจเป็นอุปนิสัย และอุปกิเลสที่กำลังจะทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดหลายคนเมื่อนั่งไปแล้วก็จะเกิดความสงบเป็นผู้มีจิตใจเยือกเย็นนั่นก็แปลว่าเรานั้นอาจจะได้รับอารมณ์ที่ผุดโผล่ขึ้นมาแต่ถ้าใครก็ตามไปเข้าใจผิดว่าอารมณ์แห่งความเยือกเย็นในจิตใจนั้นเป็นการบ่งบอกว่าเราได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดแล้วก็ให้ระมัดระวังเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นไปเพื่อการหลอกลวงเป็นไปเพื่อให้เรานั้นเข้าไปยึดติดให้เราเป็นผู้เข้าใจผิดว่าเรานั้น บำเพ็ญไปแล้วเราได้ผลแห่งการประพฤติปฏิบัติเพราะใครต่างๆก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เราเป็นนั่นก็เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังรวมกระทั่งถึงเมื่อเราปฏิบัติไปแล้วจะเกิดความเลื่อมใสอย่างสุดใจบางคนนั้นก็มีความมุ่งมั่นมีความเต็มใจอย่างเต็มที่จนกระทั่งขาดสติเพราะเมื่อมีอะไรก็ตามที่เป็นศรัทธาอย่างมากมายแล้วจนขาดสติเราก็จะทำให้ปัญญานั้นไม่เกิดเพราะเราต้องการปัญญาดังนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน้อมใจเชื่อเป็นผู้ที่เลื่อมใส อย่างสุดใจนั้นก็จะต้องเป็นผู้พยายามที่จะประคับประคองพยายามที่จะต้องดูให้เกิดความเป็นจริงรวมกระทั่งถึงบางคนนั้นก็มีความเพียรแรงกล้ามีความขยันหมั่นเพียรเอาเป็นเอาตายนั่นก็แปลว่า พลังแห่งกิเลสอนุสัยวิปัสสนูกิเลสนั้นผลักดันให้ทุกคนนั้นเกิดอาการที่เผลอความเข้าใจผิดว่าบัดนี้เรานั้นเป็นผู้มีความ วิริยะอันสูงสุดเป็นผู้ที่ไม่มีใครมาหักห้ามเราได้แล้วนั่นก็จะกลายเป็นว่าความเข้าใจผิดความหลงผิดความยึดมั่นในสิ่งที่ผิดก็จะเป็นปัญหารวมกระทั่งถึงบางคนก็เกิดความสุขในเรื่องของการปฏิบัติเมื่อนั่งไปประพฤติปฏิบัติไปแล้วเกิดความอิ่มใจสุขใจสบายใจเหมือนกับบรรดาพวกฤาษีทั้งหลายทั้งปวงเมื่อทำความสงบแล้วก็จะสุขในฌานจะสุขใน จะสุขในการทำความสงบนี่ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัติเพราะผู้ปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วก็จะต้องผ่านเส้นทางนี้จะต้องมีความรู้สึกอย่างนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องรู้ว่าความสุขที่เกิดจากการปฏิบัตินั้นก็เป็นของชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้เป็นของที่เราตั้งเป้าหมายไว้เพราะเราต้องเป้าหมายไว้ในเรื่องของการทำให้เกิดปัญญาอันสูงสุดนี่ก็จะเป็นผู้ที่ผุดโผล่ขึ้นมารวมกระทั่งถึงบางครั้งบางคราเมื่อปฏิบัติไปแล้วก็อาจจะเกิดปัญญามากมายรู้แจ้งรู้ แทงตลอดเป็นผู้แตกฉานเป็นผู้สามารถวิเคราะห์ <coughs> แยกแยะแจกแจงได้ทุกสิ่งทุกอย่างปัญญาผุดโผล่ขึ้นมามากมายก็จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าบัดนี้เราเป็นผู้ตรัสรู้แล้วเราเป็นผู้มีปัญญาอันเฉียบแหลมเฉียบคมแล้วทั้งเหตุทั้งผลทั้ง <coughs> เรื่องของการ หา ข้ออธิบายต่างๆก็เป็นไปด้วยความแตกฉานนั่นก็อาจจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัติรวมกระทั่งถึงเราทั้งหลายก็อาจจะเป็นผู้มีจิตใจมีอารมณ์ที่มุ่งมั่นอยู่ใน <coughs> การบำเพ็ญเพียรนี่ว่าจ้องเพ่งไปในรูปในนามก็จะเป็นการทำให้เรานั้นไม่คลายไม่เสื่อมไปออกจากการทำสติทำสมาธิก็จึงเป็นผู้มีความเข้าใจว่าเรา <coughs> นั้น เป็นผู้ไม่สามารถที่จะใช้อารมณ์อื่นได้นอกจากการตั้งสติไว้อย่างเดียวจนกระทั่งบางครั้งบางคราก็จะเกิดเป็นนิมิตนิมิตนั้นก็จะหลอกให้เราเข้าไปยึดเข้าไปติดเข้าไปหลงเข้าไปทำความเข้าใจในทางที่ไม่เกิดปัญญาเราต้องไปพึ่งพานิมิตสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะผุดพุ่นขึ้นมารวมกระทั่งถึงบางคนนั้นเมื่อปฏิบัติไปมากๆก็จะเกิดอาการเรียกว่าวางเฉยเป็นผู้ปล่อยวางเป็นผู้ไม่มีอารมณ์ใดๆแล้วเป็นผู้สละแล้วเป็นผู้ขาดแล้วเป็นผู้ยุติแล้วเป็นผู้พ้นจากอำนาจแห่งกิเลสแล้วไม่มีเรื่องเอาอะไรใดๆที่จะมาผูกพันเราได้อีกนี่ก็เป็นอาการทั้ง9ที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติดังนั้นเมื่ออาการที่10เกิดขึ้นทุกคนก็จะ <coughs> ลืมตัวและไม่เข้าใจและอาการที่10ก็คือการที่เราทั้งหลายทั้งปวงกลับไปยึดมั่นไปชอบใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้ง9ข้อนี้เพราะ9ข้อนี้เป็นความสุขเป็นความเจริญเป็นสิ่งที่ในกิเลสนั้นก็หลอกในเมื่อหลอกให้เราทำเลวไม่ได้ก็จะหลอกว่าในการทำดีของเรานั้นได้ประสบผลสำเร็จแล้วนี่ก็จึงเป็นเรื่องของวิปัสสนูกิเลสหากเราติดใจพอใจเราเป็นผู้รู้สึกว่า <coughs> เราได้บำเพ็ญเพียรมาแล้วเราได้ถึงเป้าหมายแล้วเราได้เป็นผู้บรรลุธรรมแล้วแล้วก็พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็แปลว่าเรานั้นกำลังทำให้ปัญญาจิตนั้นไม่สามารถพัฒนาไปสู่การเข้าถึงมรรคจิตได้ไม่สามารถทำให้เกิดผลญาณได้และจะไม่สามารถทำให้เกิดการประหารกิเลสได้อย่างเด็ดขาดเพราะฉะนั้นวิปัสสนูกิเลสจึงเป็นกิเลสที่ละเอียดเล็ก <coughs> ละเอียดละออไม่สามารถที่จะจับไม่สามารถที่จะเจอได้ในตัวมนุษย์ทั่วไปจะเจอจะพบได้สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติผู้ที่ทำความสงบผู้ที่เป็นผู้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรเป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์แต่เมื่อขบวนการแห่งการปฏิบัติเกิดขึ้นก็มีอาการสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดมาซึ่งในความหมายของ <coughs> การสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอเราเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายเราไม่ได้เป็นผู้ที่ย่อหย่อนเราไม่ได้เป็นผู้ที่หลงผิดเราไม่ได้เป็นผู้ที่ <coughs> เข้าใจผิดยึดผิดแต่ในความ เป็นจริงแล้วขบวนการของจิตนั้นยังต้องรอเวลาต้องรอรอบรวมทั้งรอความสุขงอมหากว่าเมื่อเวลายังไม่ถึงยังไม่สุขงอมนั้นเราเข้าใจผิดว่าของทุกสิ่งทุกอย่างสุขแล้วเราก็จะเป็นการทอดทิ้งแท้ที่จริงก็จะหวนกลับมาเป็นผู้ถูกอำนาจกิเลสครอบงำและก็จะเปลี่ยนแปลงได้ในที่สุดเพราะเรายังไม่ได้เป็นผู้เปลี่ยนสถานะเหมือนดังบรรดาพวกหนอนทั้งหลายทั้งปวงหากยังไม่เปลี่ยนสถานะยังไม่เป็นผีเสื้อนั้น <coughs> ก็จะต้องเลื้อยต้องคลานไปไม่จบไม่สิ้นนอกจากว่าถึงกาลเวลาการบำเพ็ญเพียรถึงจุดที่เรียกว่าเข้าจุดที่ทำให้เปลี่ยนสถานะจิตใจนั้นจะเป็นผู้เปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลเหมือนหนอนที่เปลี่ยนสถานะจากการที่เลื้อยคลานไปกินใบไม้ทั้งหลายทั้งปวงแต่เมื่อวันเวลามาถึงแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นผีเสื้อซึ่งจะไม่กลับไปเลื้อยไปคลานอีกแล้วนั่นก็แปลว่าสถานะของจิตก็รอวันเวลาและก็รอโอกาสเพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังอย่าให้อำนาจแห่งความเข้าใจผิดนั้นเข้ามาหลอกเข้ามาลวงนี่ก็เป็น9ข้อผู้ใดก็ตามที่ไป มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นและหากเป็นผู้มีข้อ10เข้าไปหลงเข้าไปชอบเข้าไปผูกพันก็จะถือว่าเป็นอุปสรรคเป็นเรื่องของการทำลาย <coughs> มรรคผลนิพพานแต่ถ้าใครก็ตามมีอาการทั้ง9ข้อนั้นเกิดขึ้นก็เห็นเป็นธรรมชาติเห็นเป็นธรรมดาไม่รังเกียจก็ไม่ยินดีเป็นผู้ไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้นเหมือนมีอะไรมีข้าวของอะไรก็รู้ว่ามีแต่ว่าไม่ได้ไปสนใจใส่ใจเอาเป็นเอาตายเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าใครก็ตามไม่ติดใจในเรื่องทั้ง9ข้อก็จะเป็นผู้ที่สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้จะทำให้เกิดความเข้าใจจะทำให้เกิด <coughs> ความเจริญก้าวหน้าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปหวงแหนไม่เข้าไปติดใจก็ถือว่าใจก็ปล่อยวางเป็นผู้เห็นไตรลักษณ์เป็นผู้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดได้หากใครก็ตามเข้าไปชอบใจเข้าไปผูกพันเข้าไปหวงแหนในสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็แปลว่า <coughs> ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ทำให้การบรรลุธรรมการเข้าถึงสัจธรรมกล่าวถึงไตรลักษณ์นั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นอันตรายสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติหลายคนนั้นก็ได้เปลี่ยนสถานะของจิตใจอยากจะพ้นทุกข์อยากจะบำเพ็ญอยากจะเป็นผู้เข้าสู่พระนิพพานไม่อยากจะมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วก็จะมีทางเดียวเท่านั้นก็คือจะต้องเป็นผู้มีปัญญาปัญญานั้นก็จะต้องทำให้เกิดเป็นญาณญาณนั้นก็คือเกิดความเข้าใจใน <coughs> สัจธรรมเข้าใจในสัจธรรมเข้าใจที่ไหนก็เข้าใจในตัวเราเข้าใจในรูปในนามเข้าใจในกายในใจเราอย่างลึกซึ้งอย่างละเอียดจนกระทั่งเราเห็นความทุกข์เราเห็นความน่ากลัวของการมีรูปมีนามเห็นความน่าเบื่อหน่ายและเราที่สุดเราก็จะเห็นว่าเราควรจะหนีเราควรจะยุติไม่ควรจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหากใครก็ตามหากว่า <coughs> เจริญวิปัสสนากรรมฐานไปแล้วญาณนั้นก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเหมือนกับเรานั้นเป็นผู้ยกข้าวยกของยกทุกวี่ทุกวันแม้กระทั่งเราไม่ปรารถนาว่าจะมีกล้ามจะมีเนื้อแต่ในที่สุดกล้ามและเนื้อมันก็จะผุดโผล่ขึ้นมาเพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่จะทำให้เกิดเป็นปัญญาเป็นญาณเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงก็บัดนี้เราก็จึงได้เป็นผู้เข้าถึงความรู้ว่าหากว่าเรานั้นจะประพฤติปฏิบัติมุ่งหวังจะทำอะไรก็ตามจะต้องคำนึงถึงอุปสรรคจะต้องรู้ถึงศัตรูที่มาขวางมนุษย์ทั่วไปนั้นแค่จะรักษาศีลห้าก็ยังไม่ได้เพราะว่าจะต้องถูกกิเลสยั่วยุทำให้จะต้องผิดศีลผิดธรรมไม่ว่าจะสนุกสนานเพลิดเพลินมัวเมาทั้งหลายทั้งปวงแม้กระทั่งบางคนนั้นอาจจะผ่านศีลห้ามาได้ก็ยังติดอยู่ในศีลยังไม่ผ่านศีลแปดเพราะยังเป็นผู้หลงไหลมัวเมาในการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสนี่ก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคบางคนนั้นก็อาจจะผ่านได้ก็ยังไม่สามารถทำให้ใจสงบได้ไม่สามารถมีสมาธิได้เพราะเรื่องของความฟุ้งซ่านวุ่นวายก็จะหวนกลับเข้ามานิวรณ์ห้าทั้งหลายทั้งปวงก็จะมาขัดขวางทำให้เราเกิดความท้อแท้ทำให้เราไม่สงบและทำให้เราเบื่อหน่ายรวมกระทั่งถึงบางคนก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของ <coughs> มารทั้งหลายทั้งปวงที่จะมาครอบงำที่จะมาขัดขวางเหล่านั้นจะต้องเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็งรู้ตลอดทางตลอดเวลาว่าการเดินทางในสู่การพ้นทุกข์นั้นเราจะต้องเจออุปสรรคจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและจะต้องมีสติมีปัญญารวมกระทั่งถึงมีความมุ่งมั่นต้องเรียนรู้ในขบวนการในเส้นทางที่เราจะเดินใครก็ตามผ่านพ้นไปแล้ว ในเรื่องของความ <coughs> ถูกกักขังด้วยนิวรณ์ทั้งห้าผ่านไปแล้วก็จะต้องระวังเรื่องของวิปัสสนูกิเลสวิปัสสนูกิเลสนั้นเราก็จะต้องพิจารณาเมื่อผ่านสิ้นจากวิปัสสนูกิเลสแล้วเราก็จะต้องกลายเป็นผู้ที่จะต้องระมัดระวังต้องมาตรวจสอบดูในทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือเรื่องของสิ่งใดที่เรายังยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังโยชน์ทั้ง10สักยะทิฏฐิที่ <coughs> วิจิกิจฉาการลังเลสงสัยศีลปปามาสก็คือเรื่องของการบำเพ็ญเพียรที่ผิดทางผิดทิศไม่เป็นไปเพื่อการเกิดปัญญาไม่เป็นไปด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานรวมกระทั่งถึงบรรดากามคุณทั้งหลายก็จะหวนกลับเข้ามารวมกระทั่งถึงความพยาบาทที่เกิดขึ้นในจิตใจบางคนก็หลงไหลในรูปฌานในอรูปฌานนี่ต่างๆเหล่านี้รวมกระทั่งถึงมานะทิฏฐิ <coughs> ที่จะเกิดขึ้นในตัวนักปฏิบัติและก็ในผู้บำเพ็ญเพียรรวมกระทั่งถึงความฟุ้งซ่านและอวิชชาที่ไม่รู้ก็จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ว่าศัตรูเหล่านั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรเป็นใครบ้างขบวนการเป็นอย่างไรเป็นไปเพื่อทำให้เรานั้นจะได้กำจัดจะได้ระมัดระวังจะได้เป็นผู้ที่ไม่ต้องไปติด ได้ถูกการกักขังจากพวกกิเลสทั้งหลายทั้งปวงหากผู้ใดก็ตามได้ตั้งใจทำจริงๆได้เรียนรู้นี่ก็คือปริยัติที่ทำให้เรานั้นรู้แผนที่พระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาสาวกทั้งหลายทั้งปวงได้รู้เรื่องปริยัติเป็นไปเพื่อให้เกิดการปฏิบัติที่ถูกต้องเมื่อปริยัติก็คือการได้ฟังการได้รู้ได้การได้คิดได้ความ <coughs> สอบถามและก็ทำให้เกิดเส้นทางที่ถูกต้องเหมือนกับสมัยอดีตนั้นผู้คนทั้งหลายก็ไปเรียนปริยัติไปเรียนกับใครก็ไปเรียนกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่มีกระดานให้เขียนให้บอกแต่พระพุทธเจ้าได้มีคำพูดได้สอนได้พูดให้เขาฟังได้อธิบายให้เขาเข้าใจนี่ก็เป็นปริยัติการได้ฟังการได้อ่านการได้คิดการได้ถามนั้นก็เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อรู้เข้าใจแล้วก็จึงเป็นการปฏิบัติหลายคนก็จะต้องเปลี่ยนทิศทางเมื่อรู้เข้าแจ้งแล้วไม่ต้องไปเรียนมากมายรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่าที่ <coughs> จะดำเนินได้แล้วพระพุทธเจ้าก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันเข้าสู่ป่าไม่ว่าจะเป็นใต้ต้นไม้ให้ไปตามลำพังไม่ให้ไปเป็นหมู่คณะไม่ให้ไป <coughs> รวมตัวกันเพราะจะทำให้เกิดความไม่สงบในที่สุดนั่นก็แปลว่า มนุษย์ทุกคนนั้นสามารถเรียนรู้ได้และใครก็ตามถ้าอยู่ในความสงบก็จะเจอตัวเองเมื่อเจอตัวเองแล้วก็จะเห็นว่าอะไรเป็นอุปสรรคเห็นแล้วก็จะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเรานั้นติดอยู่เรื่องของอวิชชาและจะมีวิธีในการกำจัดอวิชชาก็จะทำให้เกิดความสำเร็จเรียกว่าปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทจะได้รู้ว่ากิเลสที่ยังเหลืออยู่ในตัวนั้นยังมีอะไรอยู่อะไรที่หมดไปแล้วบางคนนั้นยังมีความโกรธอยู่จะไปพระนิพพานแต่ยังมีความไม่พอใจคนนั้นคนนี้ยังมีความโกรธแค้นเรื่องนั้นเรื่องนี้อิจฉาริษยานั่นก็จะเป็นประตูแรกที่ไม่สามารถไปพระนิพพานได้เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องมาตรวจสอบและจะต้องทำให้หมดไปก็จะกลายเป็นผู้เข้าถึงธรรมดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้ชี้แจงให้เราได้รู้เป็นผู้ที่ <coughs> มีความเมตตาอธิบายอย่างชัดเจนให้เราทั้งหลายทั้งปวงได้รู้อุปสรรคเพื่อจะได้ผ่านพ้นไปจงมุ่งมั่นไปสู่หนทางอันเป็น <coughs> หนทางแห่งการพ้นทุกข์ด้วยการเข้าถึงพระไตรลักษณ์เป็นทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเราจะได้ปล่อยจะได้วางเมื่อปล่อยวางแล้วจะเบาเบาแล้วก็จะเป็นอิสระอิสระแล้วก็จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนี่ก็จึงเป็นเรื่องของผู้ประพฤติปฏิบัติที่ <coughs> บางคนก็ปฏิบัติมาหลายสิบปีบางคนก็ปฏิบัติมามากมายแต่ก็ไม่มีความเจริญก้าวหน้าเพราะไม่รู้ปัญหาไม่รู้อุปสรรคเราก็จึงได้ <coughs> ทำความเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรและจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อจะได้ไม่ติดค้างบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้เข้าถึงการประพฤติปฏิบัติได้มีโอกาสได้รู้มีโอกาสได้ทำความเข้าใจมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้พัฒนาไปสู่การพ้นทุกข์ก็เป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์อันมากมายเป็นสิ่งอันประเสริฐที่มนุษย์และสรรพสัตว์ในโลกนี้จะทำกันได้ยากก็จึงได้เป็นผู้ที่ได้รับการดูแลคุ้มครองช่วยเหลือจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์จะได้ประทานพรให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศ